สวัสดีค่ะ วันนี้ knowledge land ก็จะมาให้ความรู้และวิธีกำจัดคราบที่เลอะบนเสื้อของเรานะคะ บางทีอาจจะมีคราบน้ำมัน หรือคราบเศษอาหารอะไรก็ได้ที่มาติดบนเสื้อของคุณ แล้วก็ติดอยู่อย่างนั้นไม่ออกไปค่ะ เรามีวิธีมาทำให้มันออกไปได้นะคะ อย่างแรกเราจะใช้แป้ง เป็นแป้งอะไรก็ได้ค่ะ แป้งที่เราทาตัวทาใบหน้า เอามาเทโรยบนบริเวณที่เลอะนะคะ หลังจากนั้นให้นำผ้าคอตตอนอีกผืนหนึ่งมาวางทับ แล้วก็นำเตารีดพร้อมกับเปิดร้อนๆเลยนะคะ แล้วรีด หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ พอรีดเสร็จก็นำผ้าคอตตอนออกนะคะ ให้ใช้แปรงที่สะอาดจะเป็นแปรงอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆขูดออกนะคะ เราจะทำเบามากๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าทำแรงเกินไป ด้ายของผ้าสามารถหลุดออกมาด้วยได้ค่ะ เพราะฉะนั้นค่อยๆขูดออกนะคะ แล้วถ้ารู้สึกว่าแป้งยังออกไม่หมด ก็สามารถใช้ฟองน้ำหรือว่าสำลีเช็ดทำความสะอาดได้ค่ะ และแค่นี้คุณก็จะเห็นเลยว่าเสื้อผ้าของคุณเนี่ยได้คราบหายไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ